สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ หลังจากจัดสิ่งจัดของแล้วครับผม อีกสักครู่ก็จะแต่งหน้าเตรียมตัวนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศสดๆหลังเวทีนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
ต่อได้หน่อยนะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
ขอบคุณ
จัดของเรียบร้อยนะครับผม <laughs> ดารา ดารา ครับหมองอยู่หมองเศร้าครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม สู้ๆนะแม่โดม สู้ตายฮะ
เงิน
เออ
ไม่ใช่สายไฟนะ เงิน
เออ ทำงานก็ได้เงินเนาะ
ไปเงิน ไปหาบาทเก่าสิบบาทเก่าเงิน เอาอย่างเดียวเพราะภาระมันหลายไอ้ถูกไป
สู้ไป สู้ไป เอา <laughs> บรรยากาศนะครับ บรรยากาศช่วงแรงๆนะครับ บ่าวตุ๋ยคนรอครับผม ดี
สวัสดีครับ
ดีใจสิได้เมื่อบันแพงนี่เนาะ
ไหน
ดีดีใจสิได้กินอันปลาเผาอันวะ
บ่ บ่แม่น
เดี๋ยวผมมีเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออมื้ออื่นสิอยากปลาเผาแรงๆโอ้
ตำถั่วนำเด้อ
เออเออตำถั่วนำ
ขอบคุณล่วงหน้ายาย
เออ
บ่ไปนอนข่อยบ่มื้อนี้แม่นทำไงบ่
นอนไส
นอนวังเก่าเด้อโดมเด้อ
โอ้ยข้อยไปเอารถมื้ออื่นร้อยเอ็ด
จุดเข้าไป
มีรถมีรถ
ปลาเผาเด้อ
เอารถไป เอารถไป อ้าว คือแบกคือเป็นตาหนักแท้นี่
นักอยู่พอโดนักอยู่ดิ
บรรยากาศนะครับผม อา เอาเอาเอา
เนี่ย
เอาคักๆเลย
พระราชวัง
เอาคักๆ
พระราชวัง
ครับ บรรยากาศ ข้างในข้างนอกเวทีนะครับผม
น้ำหาไปไปต่อก่อน
อันนี้พี่เป้ไฮล็อกนะครับ พี่เป้ไฮล็อกมาเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
โป่งนี่ไกลเลย
โอ้โปงบ่แล้วคือเป็นศิลปินหลายใช่ปะโอ้โอ้เฮ้ย เฮ้ยตีกันแล้ว เฮ้ย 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 ผู้เฒ่าก็
มึงกลับมา
ผู้เฒ่าก็เด็กน้อยตีกันสู
มึงมาไหม
เออ
มึงกลับมาไหม
เฮ้ย มาเลย
เสร็จละ มึงกินแค่มึงวะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่ละใช่ละเฮ้ยเฮ้ยใช่ละเฮ้ยเฮ้ย เอ้า เอ้าไปกินใส่ เออไป ไปไปไป
พักก่อน
โอ้ตำบักทั่วไหม
เอามาอย่างนี้ จะเอาไปเก็บ
เอาบ่ เอาเนาะเอาเนาะ
เอาถือไป
ใส่ไงบัง
ขึ้นรถเท่าไรบุให้ใส่บุขอพระท่านเห็นได้
อ้าว ไปอยู่ไหนมา เลี้ยงงัว ดีกว่าเลี้ยงควายอยู่ โอ้ไม่เจอ ยายบาง
ยายบางกินข้าวบ่ มากินกระบอก
ไปหมองคอยเล่นวะนี่
อ่าโอเค
ตำบักทั่วพี่น้อง โอ้ ระวังด้วยแอะ
โมเห็นเรื่องว่าเป็นมีคน ให้ตามกิน
ไม่ดุได้ดูได้ดู
จ้าจ้า
มันซื้อยังเกาะไปโศกบ่ที่ยังเกาะ ฮะ
โชคแม่ โชค
โชคนคร
บักนอนหน้าบักนอนหน้า
เออ เมื่อละมาลอยหัวใจ
ปักห้องเพลงไหนๆล่ะ
โอ้ หากินข้าวพี่น้องบัดนี้ กินข้าวแล้วก็สิแต่งหน้า หายายดู เหนื่อยล้ามาหลายพักกายที่บ้านเฮา เมื่อแทงเหี่ยวเฉา
เออไปดิ โอ๊ยพ่อดอกแล้วทางซ้ายแต่พี่แกก็ผัวมา
มีผัวแล้วก็ไปหาสี่เนาะ
เออ ผู้ใดอ่ะผู้ใด
พี่ต่อเป่าซื้อเลย
ชัดดิ
เขานอนอยู่รอแล้วก็ไปหาสี่โอ้ย
ตีจ้ะ
อีหลีติดต่อ
เว้ยทายไปหลายเรื่องค่ะขอยนอนไต่รองเรื่องค่ะคือ
ไปหาเห็ด
เขานอนอยู่รอแล้วก็ไปหาสี่
คนคนไหนคนไหนอ่ะซาร่าคนไหนผัวมัน
อ่ะ
คนไหนผัวมัน
พอหนูมันก็หลายคนโพดเอา
คนเมื่อวานคนเมื่อคืนนี้เขามานอนอยู่รองมัน
โอ้ย
มันเอาเขามานอนแล้วมันก็ไปหา
โอ้ตายแล้ว
มากินขี้
โอ้ยหากินข้าวนำจานวางครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแลงๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม ครับ ตำบักถั่วข้อยเลยสิเป็นหมัน มาแล้วมาแล้วครับ ครับ สุดยอดครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ทีมงานไลฟ์สด วันนี้ไลฟ์สดฟรีนะครับ มาบ่ลูกพี่เฮา
ฮะ
ลูกพี่ใหญ่มาบ่
เอิ้นก็บ่มีหูแม่ข่อยเลยใจหายไว้จะเฮ็ดอีหยังมีพัดลมเหรออยู่เทิงหั่น
โอ้โห
มันก็บ่อยากลงมา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดนี้โอ้ย
มันลงมาเฮาก็กินตัว เอิ้นก็
แสดงว่าเราอั่นบ่หิว อืม อืม
อืมงานเปิดทางนี้พร้อม
จัดเครื่องตัว
อืม มากอบ
อืม อืม เขาจ้างมาลงมา บ่
แม่นอยู่
วันนี้มีเวียงนฤมลนะ
มันก็บ่ไปจุดหม้องอื่นเนาะ เรื่องก็มาบ่ร้องหลายเพลง
สี่หาเพลง
อื้อ ฮ้อนเด้ออาบน้ำแล้วก็ฮ้อน
อ่ะ ประมาณสิบห้านาที อืม อร่อยมาก
มันคือบ่มา
เมื่อไหร่
บ่ยังหวังแหม ฟอสตาร์เถินฮ้อน
ข้าว ฮะ บอ <laughs> อ๋อขอบคุณมาครับน้อง สวัสดีครับ